โซเชียลแทบแตก โฉมในอดีตแอฟ ทักษอร สมกับนางฟ้าแห่งจุฬา อีกหนึ่งดาราสาวสวยที่นอกจากสวยแล้วยังเก่ง perfect และเรียบร้อยมากๆ คุณสมบัตินี้นึกถึงใครไม่ได้นอกจากแอฟ ทักษอร เราจะเห็นผลงานของแม่แอฟอยู่บ่อยครั้งผ่านโซเชียล และจากที่ทราบกันว่าแม่แอฟเรียนจบจากมหาวิทยาลัยจุฬา และล่าสุดแม่แอฟก็ได้เคลื่อนไหวอินสตาแกรมส่วนตัว เผยโฉมสวยๆในสมัยเรียนมหาวิทยาลัยพร้อมแคปชั่นระบุว่าน้ำน้องใจพี่สีชมพู ทุกคนไม่รู้ลืมบูชาพระคุณของแหล่งเรียนมา จุฬาลงกรณ์ #107 ปีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย #นิสิตจุฬา #นิเทศจุฬา ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับคอมเมนต์ชมสนั่นเลยทีเดียว อาทิ สาวน้อยคนนี้น่าคุ้นๆนะ ว้าว เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าน้องแอฟได้เชิญพระเกี้ยว ดาวจุฬาผู้อัญเชิญพระเกี้ยวสวยเรียบร้อยน่ารักที่สุด ตัวเล็กตัวน้อยตลอดไปน่ารักเหมือนเดิมเลยค่ะ สาวจุฬาคนสวยหน้าหวานน่ารักมาก เจอแล้วสาวจุฬาที่จริงใจ ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจาก entertain ที่นี่ .com ค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ